ทำไมไม่รักตัวเองบ้างเนาะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราจะมาพูดต่อเนาะในหัวอกที่คุยวิดีโอเมื่อเช้านะคะ อันนี้ยายจ๋าก็เศร้าใจจริงๆ ทำไมไม่รักตัวเองบ้างอะ จริงๆแล้วหลายแนวทางนะคะ การที่จะลุยออกมาสู้ มันมีทางออกของแกนะ แต่ว่าแกเลือกแล้วอะทำไงอะ เลือกแล้วหยุดตัวเองแค่นั้นน่ะ มันเดือดแค่ไหนสำหรับมุมมองคนอื่นฟัง โอกาสก็ดีกว่าใครนะ มีความรวย มีเงินมีทอง แต่ไม่เคยใช้ให้ตัวเองมีความสุขเลยนะ เนาะ ผู้ชายหลายคนชอบบอกเมียนะ บอกเมียนะ รักเมียในแบบที่เมียเป็น เมียไม่ต้องเขียนคิ้วทาปากนะ แต่แอบไปมองคนสวย มันโมโหไหมอะ นี่คือสิ่งหนึ่งนะ ไม่ ยายจ๋าขอโทษขออภัยนะคะ ไม่ว่าไทยฝรั่งเนาะ การเจริญหูเจริญตา มันน่าจะเป็นมุมหนึ่งที่ทำให้ครอบครัวมีความสุขเช่นกันนะคะ ยายจ๋านี่ก็เพิ่งลุกขึ้นมาแต่งตัว มีคิ้วนะคะ มีปากตอนอายุ 40 ขึ้นมานี่เอง พอรู้สึกว่า เฮ้ย ฉันดูไม่ได้เลย ฉันไม่อยากแก่ป่ะ แต่ว่าไม่ได้กระตุ้นตรงที่สามีนะคะ ไม่ได้เริ่มต้นกระตุ้นว่าสามีฉันมองผู้หญิงสวยนะคะ ในมุมของยายจ๋าเนาะ ฉันลุกขึ้นมาสวยเพื่อตัวเอง พอเรารู้สึกเขียนคิ้ว เขียนปาก เขียนตา เอ้า เฮากะบ่แม่นผู้ฮ้ายเด้นี่ ว่าซั่นบอกเจ้าของนะคะ <laughs> มันก็เลยเป็นความสุขอย่างหนึ่ง แต่พอเรามามองในหน้ากระจก ตื่นเช้ามาเราไม่แต่งตัว เรายังรู้สึกว่า เฮ้ย ทำไมฉันโทรมจัง แล้วสภาพที่สามีมองเราล่ะ ใช่ไหม จุดนี้เป็นจุดประกายนะคะ จุดประกายให้เรามีพลัง ให้เรารู้สึกว่าเราดูดีเนาะ ในสายตาตัวเอง แล้วก็สายตาสามีด้วย ก่อนที่เขาจะไปดู หรือว่าไปติดใจ ผู้หญิงคนอื่นนะ นี่แหละ ยายจ๋าเคยพูดกับสามีเหมือนกันนะว่า เมื่อก่อนเนาะ ยายจ๋าอยากไปทำอันนี้ทำนมเนาะ เพราะว่าเพื่อนๆไปทำมาสวยมาก เพราะตัวเองก็ไม่มีเลย <laughs> แต่เขาก็จะชอบพูดว่า อุ้ย น่ารักแล้ว เนี่ย สวยแล้ว เพราะอะไรอ่ะ กลัวเสียตังค์อ่ะ แล้วเวลาเห็นสาวเดินผ่านนมใหญ่นี่นะ มองหันหลังเลย คอบิดเลยนะพี่น้องจ๋าคิดดู <laughs> อันนี้คือความจริง ความจริงที่เราควรตระหนักตัวเองนะว่าเราเป็นอีแจ๋วเราก็สวยได้ อย่าคิดแค่ว่าเฮ้ยเราได้ผัวแล้วมีตัวมีตน จะไปแต่งตัวสวยทำไมนะคะ จะไปทำตัวเวอร์วังทำไม จริงๆแล้วนั่นมันไม่ใช่นะคะ จริงๆแล้วการแต่งตัวเนี่ยคือหนึ่งเริ่มต้นจากความสุขจากตัวเองเลย เรารู้สึกมั่นใจในตัวเองนะคะ เรามีพลังให้กับตัวเองเนาะเรายิ้มให้สามีรู้สึกว่าสดชื่นน่ะ จากมุมนี้เลยนะสตาร์ทจากตรงนี้นะคะเปลี่ยนความคิดใหม่เลยเด้อสาวๆเด้อนะทำงานเหนื่อยล้ามาสมัยก่อนยายจ๋ายังคิดเลยว่า40กว่านี่40นี่ยายจ๋าคงได้ไปตัดถุงใต้ตาแล้วนะคะเพราะตอนนั้นจะทรุดมากๆเพราะยายจ๋าเคยหน้าพังกับการใช้ครีมเนาะแต่พอยายจ๋ามาเปลี่ยนครีมนะดูแลตัวเองปรับเปลี่ยนตัวเองกลับดูดีขึ้นในสายตาของตัวเองนะอันนี้พูดจริงๆนะคะคือเราทุกคนผู้หญิงทุกๆคนนะคะสวยในแบบของเราเนาะ เพราะฉะนั้นเรา นะคะต้องให้กำลังใจตัวเอง ก่อนที่จะไปชมคนอื่นสวยนะคะเหตุผลเพราะว่าเราเป็นคนขี้เหร่อยู่แล้วถ้าไม่แต่งเลยมันดูได้ที่ไหน เนี่ย ยายจ๋าเนี่ยบอกเลยว่ายายจ๋าผู้ให้ ดูเขียนคิ้วมีปากก็ถือว่าโอเค ทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยฉันมีพลังนะคะยิ้มได้เต็มที่มีความสดใสในตัวเรานี่คือกำไรอย่างหนึ่งแล้วเป็นการมัดใจสามีด้วยยายจ๋าว่าอย่างนั้นนะอันนี้คิดเองนะคะถ้าพี่น้องคิดยังไงก็เสริมกันได้นะเพราะมันเป็นความรู้สึกที่ว่าถ้าเราเดินไปไหนกับสามีอ่ะเรามองคนอื่นเลยนะคะคู่อื่นเนี่ยเขาเดินมาคู่กันโอ้ยผัวก็งามเมียก็หล่อเรายังออกปาก ตัวเรายังออกปากนะคะออกปากว่าเขางามกันทั้งคู่เนาะนั่นนี่เนาะดูดีเนาะสมกันเนาะถูกไหมอะทีเนี้ยเราอะเมียฝรั่ง ทำตัวโทรมๆฝรั่งถึงเขาจะโทรมแต่เขาก็ดูดีไปภาษาเขานะเพราะเขาขาว <laughs> ใช่ไหมอันเนี้ยเป็นจุดหนึ่งหลายๆคนนะคะหลายๆคนไม่รักตัวเอง มีเงินมีทองแท้ๆยังไม่เข้ามาดูแลรักษาตัวเองคิดมองแค่ว่าทำไมผัวถึงนอกใจ ทำไมผัวถึงไปมองคนอื่นนะคะผลสุดท้ายเนาะผลสุดท้ายที่เห็นส่วนมากเขาก็จะไปมองคนที่แต่งตัวจุ้มจิ้มเปิดหูเปิดตาทำให้เจริญหูเจริญตาแต่พอหันมาเมียทาปากแดงหน่อยบอกว่าเฮ้ยไม่ชอบ ไม่ชอบ มามะ อยู่ปกติของเธอน่ะดีแล้วจริงเหรอจริงเหรอหรือว่าเขากลัวว่าเราสวยแล้วผู้ชายอื่นจะมองเรา เพราะฉะนั้นเราต้องสร้างเครดิตให้กับตัวเองด้วย นะเห็นพี่ๆเพื่อนๆหลายคนนะ50 60 60กว่ายังสวยปิ๊งแบบนี้เลยเพราะเขาไม่ปล่อยตัวเองให้โทรมแล้วเรารุ่นหลังล่ะสาวๆจ๋าเรารุ่นหลังล่ะ เรารุ่นเนี้ยอย่านะอย่านะอย่าบอกว่าไม่ว่าเมืองไทยหรือที่นี่นะคะอย่าบอกว่าเรามีผัวแล้วเราไม่จำเป็นต้องแต่ง เพราะผัวเรานี่แหละตัวดีนักล่ะเขาก็ชอบไปมองของสวยของงามถึงเวลาถ้าสายเกินไปเราคว้าไม่ทันเราเองจะเสียใจเนาะ แต่ถ้าวันนี้นะเราสวยเราดูแลตัวเองเราอยู่ด้วยกันด้วยรอยยิ้มถึงสุดท้ายมันหมดเวลาหมดรักหมดกันไปอย่างน้อยเราก็มีความมั่นใจในตัวเองว่าเราไม่ได้ปล่อยปละละเลยตัวเองเราไม่ได้ทิ้งให้ตัวเองโทรมจนผัวอายชาวบ้านนะคะเราไม่ได้ทำให้ตัวเองเป็นตัวตลก ไม่ทำให้ตัวเองรู้สึกว่า เป็นจุดด้อยทำให้ผัวอายคนอื่นนี่คือจุดหนึ่งยายจ๋าอยากบอกทุกคนนะคะอย่าบอกว่าเราไม่สวยแต่งได้ก็ไม่สวยไม่ใช่เสื้อผ้าหน้าแพรนะคะสีสันเนาะสีสันของเราที่ให้ทำให้เราสดชื่นทำให้เรารู้สึกยิ้มด้วยความภูมิใจในหัวใจตัวเองถ้าคนอื่นมองมายังบอกอุ้ยวันนี้เมียเธอสดใสนะแค่นี้ผัวก็ยิ้มหน้าบานแล้ว แต่เขาเดินผ่านมาเขามองเมียแล้วม่านแล้วมองหน้าผัวอายไหมอะ อายไหมอะบอกแค่นี้แล้วเขามองผัวเป็นนายอีเมียเป็นแจ๋วเนี่ยยอมรับได้เหรอ <laughs> ยอมรับได้เหรอเพราะฉะนั้นเอาใหม่นะ เอาใหม่นะคะทุกคน <laughs> ผัวเมียนะเหมาะสมคู่กันนะคะโทรมโทรมเราไปโทรมด้วยกันเนาะสวยสวยเราไปสวยด้วยกันนะคะสิ่งสำคัญเมียต้องเด่นผัวเด่นกว่าผัวนะคะเพราะอะไรรู้ไหมหนึ่งเราก็เป็นหน้าเป็นตาเขายิ้มมา คำพูดของเขาออกจากปากเราได้ยินเราจะสังเกตสามีได้ว่าเขาพอใจหรือไม่พอใจนะคะเหมือนปัจจุบันเนี่ย แต่ก่อนครั้งแรกยายจ๋าแต่งหน้าทาปากนะอยู่บ้านเงี้ยเขาจะรู้สึกว่าเฮ้ยที่รักเธอจะไปไหนอ่ะปกติเราก็จะแต่งตัวแค่ไปวัดหรือไปไหนเท่านั้นใช่ไหมพอหลังๆมาเราตื่นมาปั๊บเขียนคิ้วแต่งตัวอยู่ในบ้านใส่เสื้อผ้ามันปกติไม่เลิศไม่หรูอยู่แล้วนะที่นี่ก็คือเราใส่เราเดินออกบ้านได้ไปไหนได้สบายเนาะก็เป็นธรรมชาติเขาก็ชินกับเขาเขาก็เห็นว่าเราสดชื่นทุกๆวัน แต่ถ้าเช้าวันไหนเราไม่แต่งหน้าที่รักอายุโอเค <laughs> เธอป่วยหรือเปล่า <laughs> วันนี้ทำไมเธอไม่มีคิ้ว <laughs> อันนี้พูดถึง สามียายจ๋านะคะนี่แหละเราถึงได้เห็นว่าเขาก็ชอบที่จะเห็นความสวยความงามไม่ใช่ให้เขารู้สึกว่าออกนอกบ้านแล้วเขาไปมีความสุขออกนอกบ้านแล้วไปมองความสวยความงามเพื่อที่จะไปเขาเรียกอะไรพักสายตาไปมองชมสิ่งดีๆทำไมเราไม่สร้างความสวยความงามในบ้านของเราล่ะ ใช่ไหม ทำไมอ่ะเราไม่ทำให้เขารู้สึกมองแล้วอมยิ้มอยู่กับเราได้ล่ะง่ายๆเองนะคะเสน่ห์ผู้หญิง เนาะอันนี้บอกตรงๆนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนาะ มีอยู่อย่างหนึ่งนะคะยายจ๋าย้ำแล้วก็ไม่เห็นด้วยเลยนะหลายๆคู่ที่ ไม่ได้อยู่ร่วมกันเนาะเป็นภาระหน้าที่หรือการทำงานนะคะอย่างที่พี่ชายหรือว่าญาติของยายจ๋าหลายๆคนนะคะพอผลสุดท้ายก็เป็นเรื่องจนได้อันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่มันเกิดขึ้นเนาะก็ไม่อยากให้เกิดขึ้นกับเรานะคะชีวิตถ้าเราเป็นคู่ผัวตัวเมียอยู่ด้วยกันนะคะ ทุกข์ยากอยู่ด้วยกันสู้ด้วยกันเนาะเดินหน้าไปพร้อมกันนะกอดกันร้องไห้ได้ด้วยกันอันเนี้ยเขาเรียกว่าคู่สร้างคู่สมคู่ทุกข์คู่ยากคู่ลำบากนะคะเนาะถึงเวลาสุดท้ายถ้ามันหมดเวรหมดกรรมต่อกันไปมันก็แยกกันไปโดยการหมดใจทั้งคู่มันไม่มีความเจ็บปวดที่จะมาสร้างให้เรารู้สึกทรมานหรือมาย้อนตัวเองชั้นโทรม แล้วส่วนมากคำพูดว่าเธอดีเกินไปฉันไม่อยู่กับเธอไม่ได้เจ็บนะพี่น้องเขาไม่ได้พูดความจริงเนี่ยความดียังดึงเขาอยู่ไม่ได้แล้วเราจะเอาอะไรไปดึงเขาล่ะ เพราะฉะนั้นเราต้องลุกขึ้นมาสร้างคุณค่านะคะ สร้างพลังและก็สร้างความภูมิใจให้กับเขาและสิ่งสำคัญหนึ่งเดียวก็คือสร้างความเชื่อมั่นให้กับตัวเอง ถ้าวันนี้เกิดอะไรขึ้นเรายังต้องเดินหน้าต่อไป ถ้าวันนี้ผัวทิ้งเราก็ยังมีโอกาสหาผัวใหม่เพราะเรายังไม่โทรมยังไม่แก่นะคะมั่นใจเลยดีไม่ได้หามันจนได้ดีพี่น้องจ๋าใครเล่าอยากจะเดินหน้าหาหลายผัว แต่ถ้าชีวิตมันไม่ใช่เราก็ต้องเดินหน้าหาจนเจอนะคะหาสิ่งดีให้แก่เราสมัยนี้สมัยใหม่ไม่มีใครที่จะดูถูกเราได้นะคะหรือมีคำดูถูกก็ไร้ประโยชน์แก่ตัวเราเพราะเรารู้เป้าหมายว่าเราจะทำอะไรเพราะฉะนั้น ใครดูถูกเราไม่ว่าแต่เราจงเชื่อมั่นในตัวเรานะคะเนาะเดินหน้าสู้อย่างมีคุณค่าแล้วสร้างความภูมิใจให้กับตัวเองเริ่มต้นจากตัวเราสร้างความสุขให้กับตัวเราให้รู้สึกว่าเรามีพลังดีแล้วเราก็จะมีความรู้สึกที่อยากจะสู้และเดินหน้าต่อไปนะคะคลิปนี้ยายจ๋าก็ขอฝากไว้แค่นี้เนาะเกิดเป็นหญิงอย่าหยุดสวยนะคะบางคนเนาะเห็นในทีวี80 ปียังดูดีถ้าเราดูแลตัวเองนะคะตรงนี้ต้องหาความมั่นใจให้กับตัวเองเนาะขอบคุณมากๆนะคะถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ถ้าเห็นด้วยกับยายจ๋าพิมพ์คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพแข็งแรงค่ะฝากติดตามยายจ๋านะคะจากเบลเยียมอีแจ๋วปากแดงด้วยนะคะสวัสดีค่ะ